ตอนนี้ก็นะครับผม ก็จะมาสอนโหลดเกม Need for Speed Most Wanted 2012 นะครับ แล้วก็สอนวิธีการติดตั้งนะครับผม <coughs> นี่ผมก็เจ็บคออยู่นะครับ ก็ตอนแรกให้เข้าไปที่เว็บโหลดเป็นของโค้ดโหลดของมันครับ นี่ของผมมันมีอยู่แล้วนะ For Speed Most Wanted นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ นี่ อันนี้จะเป็นรายละเอียดเนื้อเรื่องนะครับผม เป็นเกมแนว Racing นะครับผม เป็นค่า P3 เกมไม่รู้ใช่เปล่า นี่ก็เป็นสเปคคอมนะครับ นี่ จะเป็นสเปคคอม วิธีการติดตั้งเขาบอกมาให้แค่นี้นะครับ แต่คือมันเหมือนแบบ ไม่ละเอียดนะ เท่านี้ครับ ให้เรานะครับผม โหลด3อันนี้ครับ จอเล็กให้เราโหลดแบบอันนี้นะครับ นี่ เราก็คลิกโหลด นี่โหลด อาจจะโหลดนานนะครับ แต่คือมันก็โหลดได้จริงนะครับ เล่นได้จริงครับ คือไปลองมาแล้วนะฮะ คือว่ามันเล่นได้จริง ก็รออันนี้นะฮะ เนี่ย skip this ad รอประมาณ5วินาทีครับ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไม่ต้องมาสนใจ เรากาออก แล้วก็กดข้ามเข้าไป ก็นะครับ ก็จะมาแสดงเป็นไฟล์ดาวน์โหลด อย่างนี้นะ นี่นะ แล้วก็ ให้เป็นเปลี่ยนชื่อ part นะครับ ให้เปลี่ยนชื่อ part เนี่ย เหมือนของผม Need for Speed NWT 2012 part 1 part 2 part 3 คือว่าที่ให้ไปเปลี่ยน part กันเนี่ยนะครับ คือให้ไปเปลี่ยนชื่อครับ คือแบบจะได้รู้ อันนี้ของทิวโหลดแล้วนะ ก็โหลดทำตาม 3 อันเลย แล้วก็รหัสผ่านคืออันนี้ครับ www.sharegameclub.blogpost.com นะครับผม อันนี้เป็น password เกมนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ ก็โหลดมา3อันเสร็จ ทิวก็จะมาสอนการแตกไฟล์นะครับ ขั้นแรกครับ คือไม่ต้องแตกไฟล์ทีละ part ทีละ part ทีละ part นะ เนี่ย ให้นี้เลยครับ คุมครับ คลิกขวา ของทิวจะเป็นอย่างนี้นะ ของทิวมันเป็น Windows 7 7.3 นะครับผม ก็จะมาเป็นนี่ แยกไฟล์ลงที่ ก็มากดนะครับ รหัสผ่าน นี่ครับ เข้าไปที่เว็บเลย คุม คลิกขวา คัดลอก คลิกขวา plus ตกลง อันนี้ของทิวลงอยู่แล้วนะ คือเราคนไม่ลงก็จะไม่มี อ่ะ ทิวจะลงให้ดูใหม่ ก็รอแป๊บนึงนะครับ นี่นะ ก็จะมาอันนี้โหลด แต่อาจจะนานนะครับ ก็ต้องขออภัยนะ คือมันเป็นเกมอย่างนั้นอยู่แล้ว ก็ขอตั้งค่ากล้องอะไรเล่นๆแป๊บ อ่านไม่ออกอะครับ อันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะ ให้แตกไฟล์มานะครับ โอ้ย และอันนี้นะ นี่นะครับ Need for Speed Most Wanted นะครับผม ให้แตกไฟล์มา3อันนี้ นี่ แล้วก็จะมาได้อันเนี้ยนะครับ เนี่ย แล้วก็มาเวลาแตกไฟล์มันก็จะมาขึ้นอย่างนี้ เราก็รอครบ 100% นะครับ จากนั้นก็คือจะไปทำอะไรก่อนก็ได้อะเนาะ ก็ไปทำอะไรก่อนรอก็ได้ เนี่ย เพิ่งได้ 46 เองนะครับ เซ็ง ก็จะเล่นอะไรเล่นๆก่อน ปั๊มไปปั๊ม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  เล่นละเล่นละ ก็จะเล่นละ อันนะ <coughs> นี่ครับยังรถไฟพี่เบิ้ม นี่วาด แปะ แปะ แปะอารมณ์ดีครับอารมณ์ดีอารมณ์ดี ให้มันรู้ไว้อารมณ์ดี นี่นะฮะก็84แล้วนะครับอันนี้นะ ไอ้ข้างบนนี้นะครับสำหรับคนมันที่มันเป็นเวลานะครับผม มันเป็น แยกเอกสารนะครับคือเอกสารไฟล์นี้ไฟล์นี้ เฉลยยังอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อไฟล์นะครับผม อันนี้ไฟล์ที่เรากำลังดาวน์โหลดอยู่ตอนนี้นะครับ คือที่เราดาวน์โหลดไปแล้วเสร็จแล้ว ก็ให้มาเห็นโฟลเดอร์นี้นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยอันเนี้ย คือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ให้เข้าไปครับ มีอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำยังไงครับ ให้ไปที่ Setup ครับ Setup ใช่ไหม ก็มา Next Don't create Start Menu Folder ไม่ต้องครับ ก็ให้ติ๊กไปเลยเนี่ย Create Desktop Shortcut ไม่ต้องฮะไม่จำเป็น ก็สำหรับอันนี้นะฮะถ้าโหลดเสร็จแล้ว มันจะมีให้ติดตั้งไอ้นั่นอ่ะไอ้สองอันนั้นอ่ะ ก็คือเข้าไปติดตั้งนะครับ คือมันอย่างนี้ถ้ามันนานนะก็เข้าไปติดตั้ง ก็เข้าไปติดตั้งเข้าไปทำตามขั้นตอนนะครับผม คืออาจจะไม่ละเอียดแต่สำหรับบางคนก็น่าจะทำเป็นนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะให้กด finish นะครับ finish เสร็จอันนี้เราออกไปเลยแล้วกัน เนี่ยก็เหมือนอย่างเงี้ยนะครับ finish กดออก กาเว็บออกเลยครับ เรากาออก เดี๋ยวอันนี้ก็ มา cast เกมแล้วกัน นี่ฮะ Need for Speed Most Wanted อ้าว ชีพหมาย คือทิวต้องมานั่งโหลดใหม่ อันนี้นะครับก็ต้องมานั่งโหลด โอเค เดี๋ยวก็มาต่ออีกตอนหนึ่งนะครับผม หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้ว